ช่วงเที่ยวรอบเมือง กลับมาสู่รายการที่นี่อาเซียนกันต่อนะคะ ในช่วงนี้เราก็จะมาแนะนำร้านอาหารใกล้วัดสวนแก้วกันค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านอาหารสวนบัว ร้านอาหารป่าที่มีที่พักแบบโฮมสเตย์ เป็นที่พักท่องเที่ยวแบบเชิงเกษตร อาหารก็จะมีทั้งปลาแม่น้ำ และมีผักไฮโดรโปนิก หรือที่เรียกกันว่าผักกางมุ้ง เป็นผักเพื่อสุขภาพที่ทางร้านได้ทำการปลูกเองค่ะ และเมนูอาหารแนะนำของทางร้านที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่ง ก็จะมีส้มตำสวนบัว ซึ่งในส่วนผสมของส้มตำทางร้านจะใส่ธัญพืชลงไปด้วย จำพวกถั่วแดง ถั่วต่างๆ และเม็ดบัวเป็นต้นค่ะ ทำให้รสชาติเข้ากันได้ดีทีเดียว เมนูต่อมาคือสเต็กสลัดปลาทับทิม เป็นอาหารแนวฟิวชั่นฟู้ด ด้วยการนำปลาทับทิมไปทอดกรอบ แล้วราดด้วยน้ำสเต็ก พร้อมกับสลัดผักต่างๆ เป็นเมนูที่น่าลองจริงๆค่ะ อีกหนึ่งเมนูก็คือปลากระพงห้ารส เมนูนี้ให้ครบทุกรสทั้งเปรี้ยว หวาน เผ็ด มัน เค็ม พร้อมกับโรยหน้าด้วยใบกระเพราทอดกรอบ เมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ และมาถึงเมนูสุดท้าย คือผักไฮโดรโปนิกส์ ผักปลอดสารพิษ ทั้งสดและสะอาดนี้ประกอบไปด้วย Green Cos Red Cos Green Oak และ Red Oak สามารถทานคู่กับอาหารทุกเมนูได้อย่างลงตัวจริงๆค่ะ ส่วนบรรยากาศของทางร้านเหมาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบบ้านสวนและบึงบัว กับอาหารรสชาติไทยแท้ บวกกับคนที่รักสุขภาพ ทางร้านมีผักไฮโดรโปนิกส์ที่ปลูกเองไว้ให้ได้รับประทานสดๆ ใหม่ๆทุกวัน และสามารถซื้อกลับบ้านได้ในราคากันเอง นอกจากนั้นสำหรับท่านที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาใช้ชีวิตบ้านสวน ทางร้านมีบริการโฮมสเตย์ริมบึงบัวไว้บริการอีกด้วยค่ะ ร้านอาหารสวนบัว หาทางมาไม่ยากค่ะ ถ้ามาจากทางบางใหญ่ ให้มุ่งหน้ามายังถนนบางเลน ตรงมาเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวเข้าซอยบางเลนหนึ่ง ทางไปวัดสวนแก้ว แล้วตรงมาจนสุดซอย ก็จะถึงร้านสวนบัว มีแปลงปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ และโฮมสเตย์ตั้งอยู่ค่ะ สถานที่ต่อไปที่เราจะพาไปอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนัก ซึ่งก็คือวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ หรือวัดเล่งเน่ยยี่สองนั่นเองค่ะ วัดที่นี่จะขึ้นชื่อในเรื่องของการแก้ปีชง วัดนี้สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้เสด็จเป็นองค์ประธานวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชานุญาตให้สร้างวัดและพระราชทานนามว่า วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ คณะสงฆ์จีน นิกายรังสรรค์ ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สิบสอง ปีถึงแล้วเสร็จ และมีพิธีสมโภชเปิดวัดในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้คนส่วนใหญ่จะมาที่วัดนี้ไม่ใช่เพียงมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น เพราะที่นี่ยังมีการเสริมดวงและแก้ปีชงอีกด้วยค่ะ สำหรับความหมายของปีชงนั้น จริงๆแล้วคำว่าปีชง ก็คือปีนักษัตรที่มีธาตุประจำปีที่ไม่สมพงษ์กัน หรือเป็นปฏิปักษ์ไม่เกื้อหนุนเกื้อกูลกัน ถ้าโคจรมาเจอกัน ก็จะเกิดการปะทะกันตามความเชื่อของคนจีน และจากตำราโหราศาสตร์ของจีน ที่จะมีระบุปีชงไว้อย่างชัดเจนนั่นเอง ดังนั้นผู้ที่เกิดปีชง จะต้องไปทำบุญกราบไหว้องค์เทพเจ้า ผู้คุ้มครองดวงชะตา นั่นก็คือ องค์ไท้สวยเอี๊ยะ เพื่อสะเดาะเคราะห์และปัดเป่าโชคร้าย รวมทั้งคุ้มครองทั้งตนเองและครอบครัว อีกทั้งเพื่อขอพร ขอโชคลาภอันเป็นสิริมงคล เสมือนการเริ่มต้นปีใหม่ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้มีความสุขตลอดทั้งปีค่ะ หลังจากแก้ชงกันสบายใจแล้ว เราขอแนะนำร้านอาหารร้านนี้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำเป็ดพะโล้ ซึ่งเปิดมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว นั่นก็คือร้านฉั่วเป็งฮวด อาหารของที่นี่เด่นๆจะเป็นอาหารเมนูสารพัดเป็ดค่ะ เช่น เป็ดพะโล้ เนื้อเป็ดที่ราดด้วยน้ำพะโล้สูตรเฉพาะของทางร้าน เป็ดย่าง เป็ดย่างหนังกรอบเกรียมเนื้อนุ่ม ไส้แก้ว เลือดเป็ดผัดพริก เลือดเป็ดพะโล้หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมพอดีคำ บวกกับรสชาติของเครื่องปรุงที่จัดจ้านเผ็ดพอประมาณ เป็ดย่างผัดกระเพรา เนื้อเป็ดย่างหนานุ่มหอมกลิ่นเครื่องเทศ บวกกับรสจัดจ้านของเครื่องปรุงแบบไทยๆ ปีกขาอบเป็ดหม้อดิน ปีกและขาเป็ดเปื่อยนุ่มละมุนลิ้น หอมกลิ่นพะโล้ ร้านนี้เขาตั้งอยู่ติดริมถนนบางกรวยไทรน้อย เปิดบริการตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ แล้วช่วงหน้ากลับมาชมสิ่งที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย Believe Believe in Truth.